ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมบ้านโมเดิร์นนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบหกตารางเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วครับ อี พี ปิดจบนะครับ บ้านหลังนี้นะครับก็จะมีความกว้างหน้ากว้างนะครับ สิบเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ด้านลึกสิบสองเมตรนะครับ ดั้งใหญ่นะครับก็หนึ่งเมตรสี่สิบนะครับส่วนดั้งรองลงมานะครับ จะเป็นเจ็ดสิบเซนนะครับท่านผู้ชมด้านหน้ามีอยู่กันสามล็อกนะครับล็อกละ สามจุดห้า นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านหน้าตัวบ้านกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามดูบ้านหลังนี้นะครับสามารถย้อนดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง ได้เลยนะครับตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับเป็น อี พี ปิดจบของบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชมพื้นที่คร่าวๆนะครับภายในตัวบ้านกันนะครับ นี่นะครับด้านหน้าตัวบ้านนะครับ จะทำเป็นแผงเหล็กกั้นนะครับแล้วก็จะมีรางล้อเลื่อนนะครับเลื่อนปิดเปิดหน้าบันไดได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับสีก็ที่เห็นนะครับก็จะตัดเป็น ขอบบัวปูนก็จะเป็นออกโทนสีส้มนะครับด้านบน ของระเบียงตรงนี้นะครับก็จะทำเป็นฝ้าหลุมนะครับติดโคมไฟซาลาเปานะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ โทนลายกระเบื้องสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นลายหินออกโทนสีน้ำตาลเป็นเม็ดๆนะครับสวยงามมากเลยนะครับบันไดก็จะเป็นบันไดหน้ากว้างนะครับสามเมตรห้าสิบนะครับ เป็นบันไดสามขั้นนะครับท่านผู้ชม ฝั่งตรงนี้นะครับก็จะมี อ่าเป็นทำเป็น ที่นั่งเล่นได้ด้วยนะครับฝั่งขวามือนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นบันไดนะครับบันไดจะเป็นบันไดสามขั้นนะครับนี่นะครับลายหินแบบสวยๆเลยนะครับเป็นลาย หินเม็ดเล็กๆนะครับสีน้ำตาลนะครับประตูก็จะเป็นประตูหน้ากว้างสามเมตรห้าสิบเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านกันนะครับเปิดมานะครับก็จะมีชุด มุ้งมุ้งลวดนะครับแล้วก็เข้าไปจะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นฝ้าหลุมทรงกลมนะครับแล้วก็ติด โคมไฟตรงกลางนะครับท่านผู้ชม ด้านฝั่งขวามือท่านผู้ชมนะครับก็จะแบ่งทำเป็นสองห้องนอนนะครับเดี๋ยวจะหมุนกล้องมาให้ท่านผู้ชมชมพื้นที่ด้านหน้าตัวบ้านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พื้นที่ด้านหน้าของตัวบ้านก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ด้านบนจะเป็นฝ้าหลุมนะครับ มีโคมไฟซาลาเปานะครับฝ้าหลุมสองชั้นนะครับนี่นะครับ บรรยากาศพื้นที่ มองไปด้านหน้านะครับที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา เข้าไปชมพื้นที่ภายในกันนะครับ ว่าสัดส่วนของแต่ละห้องนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ฝั่งขวามือท่านผู้ชมนะครับ ก็จะทำเป็นสองห้องนอนนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมห้องนอนห้องที่หนึ่งกันนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้จะทำเป็นสองห้องนอนนะครับ ท่านผู้ชมที่เห็นประตูสองบานนี้นะครับ ส่วนประตูที่ติดกับชุดเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ก็จะเป็นประตูออกไปด้านหลังตัวบ้านนะครับ ครับเดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ท่านผู้ชมมาชมพื้นที่สัดส่วนบริเวณฝั่งนี้กันนะครับ ประตูที่เห็นด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นประตูห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นทำเป็นห้องนอนนะครับ เดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ท่านผู้ชม ชมบริเวณภายในจะประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นประตูหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ สัดส่วนของบ้านหลังนี้นะครับ ห้องโถงนะครับ ห้องโถงห้องนี้นะครับ ถ้ามองเป็นสี่เหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมพื้นผ้ามองจากล็อกด้านกลาง มาถึงด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นขนาดสามเมตรห้าสิบนะครับ คูณด้วยความลึกแปดเมตรนะครับ ถ้า เรามองเป็นแบบสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับ เดี๋ยวเพื่อเพื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าไปชมห้องนอนห้องที่หนึ่งกันนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ พื้นที่ภายในก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม ด้านบนจะเป็นฝ้าเรียบนะครับ ก็ติดโคมไฟซาลาเปาหนึ่งดวงนะครับ นี่นะครับภายในนะครับ มีหน้าต่างสองด้านนะครับ ท่านผู้ชม ขนาดห้องนอนห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาดสามเมตรห้าสิบคูณด้วยสี่เมตรนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ ระบบ ไฟนะครับ ก็เดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ พาท่านผู้ชมเข้ามาชมกันนะครับ ตอนนี้ปูกระเบื้องทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ชุดสวิตช์ไฟก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เราชมห้องนอนห้องที่หนึ่งกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินออกมาอยู่ที่ห้องโถงนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงแบบกว้างๆเลยนะครับ นี่นะครับ จากประตูนะครับ เข้ามานะครับ จะเป็นห้องโถงนะครับ กว้างๆนะครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งเราชมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องนอนห้องที่สองกันนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟก็เดินสายติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่จ้ำสายไฟเข้ากับตัวเสาไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ พื้นที่ภายในห้องนอนห้องที่สองนะครับ ก็จะเป็นขนาด สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรเช่นเดียวกันนะครับ เข้ามาชมภายในกันนะครับ หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างสองด้านเช่นเดียวกันนะครับ พาท่านผู้ชมดูพื้นที่ บริเวณภายในแบบคร่าวๆนะครับ ก็สามารถย้อนชม อี พี ย้อนหลังได้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ขนาดประตูหน้าต่าง นะครับ ก็มีท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็พามาชมตอนที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ระบบไฟก็อาจจะ เหลือแค่โยงเข้าไปต่อที่ตัวมิเตอร์นะครับ ระบบไฟภายในก็ เสร็จเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ยังรอจ้ำสายที่มิเตอร์นะครับ แสงสว่างที่ได้นะครับ ก็จะเป็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะครับ ระบบไฟภายในบ้านนะครับ ยัง เปิดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ด้านบนจะเป็นฝ้าเรียบนะครับ ฝั่งด้านหลังตัวบ้านนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นครัวนะครับ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ทรง แอล นะครับ นี่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมชมพื้นที่ภายในกันคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ด้านบนฝั่งนี้ก็จะเป็นโคมไฟซาลาเปานะครับ นี่นะครับ เป็นทรงกลมนะครับ ก็มีลายลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ชุดเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ก็จะมีชุดบานซิงค์ล้างจานในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เป็นลายกระเบื้องลาย โทนออกจะเป็นลายไม้นะครับ สวยงามนะครับ ก็จะเป็น ด้านล่างนะครับ จะเก็บของได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ปูกระเบื้องทาสีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานในตัวเลยนะครับ หนึ่งหลุมนะครับ นี่นะครับ บริเวณพื้นที่ภายนอกนะครับ เปิดรับลมรับแสงอาทิตย์นะครับ เข้ามานะครับ กลางวันนะครับ ความสว่างนะครับ แทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดเบรกเกอร์ circuit นะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังขนเฟอร์นิเจอร์เข้า อีกนะครับ รอ เฟอร์นิเจอร์เข้ามาอีกนะครับ อันนี้ เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ประตูนี้นะครับก็จะเป็นประตูห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชมภายในห้องน้ำกันนะครับ สวยหรูดูดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ นี่นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นช่อง service อยู่ภายในนี้ด้วยนะครับ ด้านบนจะเป็นโคมไฟซาลาเปาเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ก็ติดสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสุขภัณฑ์ก็เป็นสุขภัณฑ์อย่างดีเลยนะครับ สวยงามนะครับลงตัวลายกระเบื้องก็ สวยๆเลยนะครับ ตัดกันได้แบบลงตัวนะครับดูดีนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับชั้นวางแชมพูสบู่ต่างๆนะครับสุขภัณฑ์ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ พาท่านผู้ชมเข้ามาชม ภายในห้องน้ำห้องนี้กันนะครับห้องน้ำห้องนี้นะครับก็จะเป็นขนาดสามคูณด้วยหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็จะแบ่ง กันนะครับระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับท่านผู้ชม มีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ สเต็ปก็จะลดหลั่นกันมานิดหน่อยนะครับเพื่อระบบน้ำจะได้ไหลดีนะครับ นี่นะครับ ท่านนี้ก็จะต่ำลงนิดหน่อยนะครับ ก็จะแบ่งโซนกันออกเป็น ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมเข้ามาชมพื้นที่ภายในห้องน้ำห้องนี้กันนะครับ ออกมาจากห้องน้ำห้องนี้นะครับก็มาอยู่ที่ห้องโถงอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม เดินออกมานะครับอยู่หน้าประตูนะครับ นี่นะครับ ครัวที่เราชมกันแล้วนะครับห้องน้ำนะครับ เหลือห้องนอนห้องนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องนอนห้องนี้กันด้วยกันนะครับท่านผู้ชมประตูก็จะเป็นประตูกั้นโยก แบบเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ โซน ห้องนอนกับโซนห้องโถงนะครับกระเบื้องก็จะแบ่ง เป็นคนละโทนสีกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเข้ามาชมพื้นที่ภายในกันนะครับ หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างทรงยาวนะครับด้านหน้าตัวบ้านด้านบนก็จะเป็นโคมไฟ ซาลาเปานะครับฝาเรียบนะครับ มองออกไปก็จะเป็น วิวด้านหน้าตัวบ้านนะครับ นี่นะครับหน้าต่างด้านข้างก็มี นะครับ หนึ่งช่องนะครับ นี่นะครับ โทนสีภายในตัวบ้านนะครับก็จะออกโทนตามภาพเลยนะครับท่านผู้ชม ห้องนอนห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนขนาดนะครับ สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรเช่นเดียวกันนะครับแต่จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ขนาดห้องน้ำก็จะเป็นขนาด สามเมตรคูณด้วยหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับจะเป็นห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับพาท่านผู้ชมมาชม ภายในห้องน้ำห้องภายในห้องนอนห้องนี้นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับจะออกโทน สว่างหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเช่นเดียวกันนะครับสุขภัณฑ์ก็ จัดเต็มนะครับ แบบอย่างดีนะครับนี่นะครับลายไม้สวยมากเลยนะครับนี่นะครับ พาท่านผู้ชมเข้ามาชม พื้นที่ภายในกันนะครับ ห้องน้ำที่หนึ่งและห้องน้ำที่สองนะครับ ก็จะติดกันเลยนะครับ แต่จะอยู่คนละห้องนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สเต็ปโซนตรงนี้นะครับ ก็จะลดหลั่นกันลงมานิดหน่อยนะครับ แบ่งโซนระหว่างเปียกแห้งนะครับ ก็จะสูงต่ำเหลื่อมล้ำกันนะครับ เผื่อที่จะให้น้ำไหลได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ กั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ให้ เป็นสัดเป็นส่วนกันนะครับ ห้องนี้ก็จะติดเครื่องทำน้ำอุ่นเช่นเดียวกันนะครับ ด้านบนจะเป็นฝ้าเรียบนะครับท่านผู้ชม ก็จะทำเป็นช่องลมช่องระบายอากาศ ช่องแสงในตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ลายกระเบื้องก็เป็นลายโทนสีสวยๆเลยนะครับ ภายในห้องน้ำนะครับ ก็จะปูกระเบื้องออกโทนสีขาวนะครับ โทนสว่างนะครับ ตอนนี้ก็ พอโดนแสงอาทิตย์นะครับ พลังงานจากแสงอาทิตย์มากระทบส่องนิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้ห้อง มีความสว่างนะครับ แทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ พาท่านผู้ชมเข้ามาชม ภายในห้องน้ำห้องนี้กันนะครับ ออกมาจากห้องน้ำนะครับ ก็จะมายืนอยู่ที่ ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อนนะครับ สำหรับโทนกระเบื้องห้องนอนห้องนี้นะครับ ก็จะเข้ากับสีประตู เป็นอย่างดีนะครับ แมทกันเข้ากันนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ ลายกระเบื้องกับสีประตูนะครับ ก็จะสีจะเข้ากันนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับ ใช้แสงอาทิตย์นะครับ เวลากลางวันนะครับ ก็สว่างเจิดจ้านะครับ ออกมาจากห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับ สัดส่วนภายในก็พาท่านผู้ชม เดินชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งที่สองนะครับ ห้องครัวนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ห้องนอนที่ติดอยู่กับด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เดินมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะ หมุนกล้องให้ท่านผู้ชม ดู พื้นที่บริเวณภายในนะครับ รอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้เห็นสัดส่วนชัดเจนนะครับ สำหรับเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ คุณพ่อเจ้าของบ้านนะครับ ก็ได้สั่งเฟอร์นิเจอร์ไว้อีกเยอะเลยนะครับ ก็ยังขนเข้ามาไม่หมดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมีการขนเฟอร์นิเจอร์เข้ามาในตัวบ้านอีกหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ขอถ่ายทำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเฟอร์นิเจอร์เข้ามาหลายอย่างก็จะไม่สะดวกให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่หน้าบ้านกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่นั่งเล่นนะครับ นี่นะครับ ระเบียงหน้าบ้านนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น ที่นั่งเล่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นขอบแผงกั้น กันตกได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ มองออกไปด้านหน้าตัวบ้านนะครับ กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้อง ลายหินนะครับ โทนสีน้ำตาลนะครับ ในส่วนกระเบื้องขอบบันไดนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะออกโทนดำนะครับ สามารถเป็นที่นั่งเล่นห้อยขาลงมาได้ด้วยนะครับ ขอบบัวปูนนะครับ ก็จะตัดเป็นสีส้มนะครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ด้านหน้าตัวบ้านกันนะครับ นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ประตูหน้าบ้านก็แบบกว้างๆเลยนะครับ สูง สองเมตรนะครับ กว้าง สามเมตรนะครับ ท่านผู้ชม ในส่วนหน้าต่างฝั่ง ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นหน้าต่างทรงยาวนะครับ หน้าต่างบานโชว์นะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ คูณด้วยความสูง หนึ่งเมตรหกสิบ นะครับ ท่านผู้ชม ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางเมตรนะครับ ด้านหน้ากว้าง สิบ เมตรห้าสิบ เซนนะครับ ด้านลึกนะครับ ก็จะมีความลึกอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังเหลือปรับหน้าปรับดินหน้าบ้านนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็จ้ำสายเข้ากับตัว เสาไฟฟ้าตัวมิเตอร์นะครับ ก็พร้อมใช้งานเข้าอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ เผื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ